สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า เรื่องราวของ MissUniverse นี่ช่างแซ่บซี้ดพลิกไปพลิกมาจนตามแทบไม่ทันเลยค่ะ เป็นดราม่าที่ผสมผสานความปัง ความพีคและความขัดแย้งของคนวงในได้อย่างลงตัวสุดๆเลยนะคะ มาค่ะ แอดมินจะเล่าเรื่องดราม่าร้อนๆนี้ให้เพื่อนๆฟังค่ะ ก่อนอื่นขอพาเพื่อนๆย้อนรอยไปที่ MissUniverse 2018 ที่ไทยเป็นเจ้าภาพก่อนเลยนะคะ บอกเลยว่านี่คือตำนานที่ถูกเล่าขานของจริงค่ะ ตอนนั้นกระแสความคลั่งรักนางงามของคนไทยเหมือนพุ่งทะลุประหลอดสุดๆค่ะ แค่เปิดขายบัตรเท่านั้นเลยค่ะ บัตรเข้าชมบางโซนนี่ถึงกับหมดเกลี้ยงภายใน 2 นาที ฟังไม่ผิดนะคะ แค่ 2 นาทีเท่านั้น มันว้าวซ่ามาก มันแสดงให้เห็นถึงพลังเปย์และความรักในจักรวาลของคนไทยอย่างแท้จริงเลยค่ะ แอดมินฟังแล้วยังขนลุกเลยค่ะ ที่พีคยิ่งกว่านั้นคือไทอาร่าแพ็กเกจที่ราคาทะลุ 50,000 บาท ซึ่งเป็นราคาสูงปรี๊ดมาก เพื่อนๆเชื่อไหมคะว่า ก็ถูกเหมาไปจนเกลี้ยงอย่างรวดเร็วเช่นกัน แอดมินต้องขอยกนิ้วให้เลยค่ะ นี่ไม่ใช่แค่แฟนคลับธรรมดาแล้วค่ะ แต่คือแฟนตัวจริงระดับพรีเมียม ที่ยอมทุ่มทุกอย่างเพื่อไปอยู่ตรงนั้นจริง ๆ ค่ะ เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ แต่เบื้องหลังความสำเร็จที่ปังขนาดนั้น กลับมีมรสุมหนี้สิน และดราม่าตามมา ที่ทำให้คนทำงานเหนื่อยใจไปตามๆกันเลยค่ะ กลุ่มผู้จัดอย่าง TPN ที่มีแม่ปุ้ยปิยพรแสนโกสิกเป็นหนึ่งในแกนนำต้องเผชิญหน้ากับค่าใช้จ่ายที่สูงลิ่ว จนเคยมีข่าวออกมาว่า ต้องแบกรับหนี้หลักร้อยล้านเลยทีเดียวค่ะ แอดมินอ่านข่าวแล้วก็รู้สึกเห็นใจสุดๆเลยค่ะ การจัดงานระดับโลกมันไม่ง่ายเลยจริงๆค่ะ และส่วนดราม่าที่ทำให้แอดมินรู้สึกหงุดหงิดแทนคุณแม่ปุ้ยมากๆเลยก็คือ เมื่อพูดถึงความสำเร็จเรื่องบัตรขายดีเกลี้ยงโลก หลายคนกลับยกความดีความชอบไปให้หุ้นส่วนเก่าของแม่ปุ้ย แต่พอพูดถึงหนี้นับร้อยล้านที่เกิดขึ้นจากการจัดงานครั้งนั้น กลับกลายเป็นว่ามีคนเอามาโจมตี และให้แม่ปุ้ยเป็นคนรับผิดชอบ และรับจบไปเพียงลำพังค่ะ แอดมินฟังแล้วก็รู้สึกว่าไม่แฟร์เลยนะคะ ในมุมมองของหลายคนที่ติดตามข่าวสารมาตลอด ก็จะรู้สึกว่าคุณแม่ปุ้ยต้องแบกรับทั้งแรงกดดัน และภาระที่หนักอึ้งมากเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ที่เขาว่าทำดีเสมอตัวทำพลาดรับไปคนเดียว ในวงการธุรกิจและดราม่ามันเป็นแบบนี้จริง ๆ ค่ะ น่าเศร้าแต่ก็เป็นเรื่องจริงที่เจอในวงการค่ะ แต่ชีวิตต้องเดินต่อค่ะเพื่อนๆ ในปีล่าสุด ประเทศไทยก็ได้เป็นเจ้าภาพ MissUniverse ครั้งที่ 74 อีกครั้ง จัดโดยภาคเอกชนเช่นเดิม ตอนนี้มีข่าวดีมากๆสำหรับเพื่อนๆที่พลาดโอกาสครั้งที่แล้ว หรือกำลังคิดจะไป มีคนแจ้งมาว่า บัตรเข้าชมยังเหลืออีกเกือบหมื่นที่นั่งเลยนะคะ แอดมินถือว่านี่เป็นสัญญาณที่ดีมากๆสำหรับแฟนๆที่ยังลังเลอยู่ค่ะ บัตรที่ยังเหลือเยอะขนาดนี้ก็ทำให้เกิดข้อสงสัยขึ้นมาในใจเหมือนกันนะคะว่า กระแสจักรวาลนางงามในไทยมันเปลี่ยนไปแล้วหรือเปล่า หรือเป็นเพราะการจัดงานถี่ขึ้น แต่อย่างไรก็ตามค่ะ แอดมินอยากจะบอกว่านี่คือโอกาสทอง โอกาสสุดท้ายที่เพื่อนๆ จะได้ไปสัมผัสบรรยากาศระดับโลกด้วยตาตัวเองแบบใกล้ชิดขอบเวที เพื่อนๆที่รักจักรวาลก็คะ อย่าปล่อยให้โอกาสนี้หลุดลอยไปนะ ไปเชียร์ ไปสัมผัสความยิ่งใหญ่ด้วยกันค่ะ ไปสร้างประวัติศาสตร์ และส่งเสียงเชียร์แบบสุดพลังกันเถอะค่ะ แอดมินว่ายังไงก็สนุกและยิ่งใหญ่ไม่แพ้ครั้งก่อนๆแน่นอนค่ะ และมาต่อที่เรื่องที่แซบไม่แพ้กันเลยค่ะ เป็นเรื่องของดราม่าการเมืองธุรกิจในบริษัทแม่ของ MissUniverse เลยนะคะ เรื่องนี้มันเริ่มเมื่อบอส คือคุณณวัฒน์ อิสรไกรศีลได้ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อแบบเปิดอก ถึงสัดส่วนการถือหุ้นใน MUO ซึ่งเป็นประเด็นที่คนวงในอยากรู้มากๆเลยค่ะ ข้อมูลที่บอสเปิดเผยออกมาคือ คุณแอนถือหุ้นอยู่ 58%ส่วนคุณราอูลถือหุ้นอยู่ 42%ค่ะ เพื่อนๆ คะ ตัวเลขนี้มันสำคัญมากๆเลยนะคะ 58 ต่อ 42 มันคือการตอกย้ำอำนาจเลยค่ะ ในโลกธุรกิจการถือหุ้น 58%หมายถึงคุณแอนเป็น majority shareholder คือผู้ถือหุ้นข้างมาก ที่มีอำนาจการตัดสินใจที่เด็ดขาด เหนือกว่าคุณราอูลอย่างชัดเจนเลยค่ะ แอดมินมองว่านี่ไม่ใช่แค่การเปิดเผยตัวเลขธรรมดา แต่มันคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนไปถึงทุกฝ่าย ในท่ามกลางข่าวลือและความขัดแย้งเรื่องทิศทางการบริหาร การที่บอสณวัฒน์ออกมาพูดถึงสัดส่วนหุ้นอย่างชัดเจนแบบนี้ ถือเป็นการเคลื่อนไหวที่ฉลาดหลักแหลม และทรงพลังมากๆเลยนะคะ เพราะเป็นการใช้ตัวเลขทางธุรกิจมาอ้างอิงเพื่อประกาศว่า ใครคือผู้กุมบังเหียนและอำนาจที่แท้จริงในองค์กรนี้ แอดมินเห็นแล้วก็ต้องร้องโอ้โหเลยค่ะ เรียกได้ว่าจักรวาลนางงามนี่ มันไม่ได้มีแต่ความสวยงามบนเวทีแล้วนะคะ แต่มันยังมีดราม่าธุรกิจและการเมืองเบื้องหลังที่แซ่บซี้ดไม่แพ้กันเลยค่ะ เป็นเรื่องที่น่าติดตามต่อไปมากๆเลยค่ะ
เพื่อนๆ หลายท่านก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างออกรสชาติเลยค่ะ เหมือนมีใครบางคนมาดับฝันให้กับบรรดาติ่งนั่งร้าน ที่ดูจะเชียร์ฝ่ายหนึ่งอย่างออกนอกหน้ามากๆเลยนะคะ มีคนบอกว่าโครงเหล็กโปรดักชันโง่ๆดูถูกคนดูด้วยนะจ๊ะ แรง มีเพื่อนท่านหนึ่งก็ตั้งคำถามน่ารักน่ารักว่า อะไรคือดับฝันติ่งนั่งร้าน เขาฝันอะไรกันนะ แถมยังบอกอีกว่า คนดำเนินการก็เป็นคุณราอูลทั้งนั้น คุณแม่แอนเองก็คงทำไม่ได้แล้ว และแอบเห็นด้วยว่า ติ่งไม่ต้องไปเครียดด้วยหรอกเสียสุขภาพ ให้ฝ่ายบริหารเขาเครียดไปคนเดียวก็พอ เพราะเจ้าของนั่งร้านเขาก็ยังไปออกรอบทำกิจกรรมกันอย่างสนุกสดใส ไม่เห็นมานั่งจมเลยนะคะ อีกท่านก็มาเสริมว่า บทบาทคือฝั่งคุณราอูล 100%เลยล่ะค่ะ แต่แล้วก็มีเพื่อนอีกคนมาแซวว่า วันนี้ติ่งนั่งร้านไม่แวะมาสะใจในโพสต์นี้หรอ ฮ่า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 ดูท่าทางจะมีการพลิกล็อกอะไรบางอย่างแล้วนะ มีคนวิเคราะห์อย่างน่าสนใจว่า ไม่มีข้อมูลไหนออกจากปากคุณราอูลเลย ที่รู้ๆกันน่ะ ออกจากปากคนอื่นหมด และคุณราอูลน่ะ เสียเหลี่ยมไปเยอะมากเลยนะคะ แถมอีกคนก็ตีความว่าสิ่งที่บอสจะสื่อก็คือ คุณราอูลแพ้คุณแม่แอน ว้ายยา และประเด็นที่เพื่อนๆคุยกันอย่างสนุกสนานมากๆเลยก็คือเรื่องเปอร์เซ็นต์การถือหุ้นนี่แหละค่ะ มีคนบอกว่า อ๋อ 42%ฉีกหน้า 58%จนยับเลยเหรอเนี่ย ดูท่าทางคุณราอูลจะถือน้อยกว่า แต่อำนาจบาดใหญ่คักพ่อใหญ่เลยนะคะ บางท่านก็สงสัยว่า 58%ให้ 42%ขี่หัวขนาดนั้นเลยเหรอ และอีกคนก็บอกว่า อย่าบอกนะ ว่าแม่แอนก็เห็นด้วยเรื่องควีนทวีปอะว้าว มีคนมาบอกว่า ติ่งนั่งร้านดิ้นตายแล้วด้วยนะคะ น่าเอ็นดูจังเลยค่ะ มีคนบอกว่าคุณราอูลมี 42%เพราะยังไม่ได้จ่ายส่วนที่เหลืออีก 8%ถ้าจ่ายครบก็จะได้ 50%เลยนะคะ และมีเพื่อนบางคนก็บอกว่า แต่ก่อนเชื่ออยู่ตอนนี้ต้องหารก่อน ดูเหมือนเรื่องนี้จะมีมุมมองให้พิจารณาหลากหลายจริง ๆ ค่ะ แล้วก็มีการแซวแบบน่ารักน่ารักว่ามิน่าล่ะวันนี้นั่งร้านดิ้นพล่านผิดปกติ อุตส่าห์พากันส่งข้อความไปหาราอูล <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าด้วยนะคะ เพื่อนๆ ก็ยังมีการพูดคุยเรื่องอื่นๆ อีกเช่น อยากรู้ว่าคุณราอูลจ่ายเงินครบยัง ดูหมั่นหน้าเกินเหตุ หรือเรื่องที่ว่าถ้าคุณแม่แอนถือกว่าทิ้งทำไมบอสฮืออือกับคุณราอูลไม่ได้เลย และมีการพูดถึงว่าคุณราอูลเป็นใหญ่ เพราะคุณแม่แอนไม่อยู่ใช่หรือไม่นะคะ มีคนถึงกับอยากให้บอสซื้อคุณราอูลคืนเลยด้วยนะ มีเพื่อนท่านหนึ่งสรุปแบบน่ารักว่า หัวเราะที่หลังดังกว่าแบบที่เขาว่าจริงๆ <laughs> ฮ่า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 ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะยังไม่จบง่ายๆนะคะ น่าติดตามชมตอนต่อไปมากๆเลยค่ะ